ภาคีชี้เป้า
เอาละครับทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Caster นะครับ
ครับผม
ที่เรามาที่นี่ก็เพราะว่ามันมีการ์ดใหม่เข้ามา
ถูกต้องมีสองอันที่โคตร contrast กัน
หลากอารมณ์ชวนชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุ๋ย อันแรกนี่คือคาคาวาว
อ่า
แน่นอนว่าเป็น Harry Potter ในฉบับภาพยนตร์ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นเก่า
ครับผม อืม
ส่วนสเนปที่เป็นคนดำยังไม่มา
รอก่อน
ใครที่ชอบรอก่อน <laughs> ไม่รู้จะมีไหม
แล้วมีใครอีก มีใครอีกต้องคนทำอีก
มีบ้านวีสลีย์น่าจะจะเป็นทางบ้านนะจากจิงเจอร์จะกลายเป็นเดดล็อก
อ่าดำหมด อ่า
ครับผม <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรเปิดใจ
เออ เปิดใจ เปิดใจยอมรับมัน
อย่างน้อยๆพยายามเปิดใจอยู่
อ่า
แล้วก็อันที่สองนี่มัมหมี่นี่ต้องสถานทรวงในกันเลยทีเดียว
งงมาก กับการ์ด Butter Bear
หมีเนย
หมีเนย หรือ หรือตอนเนี้ยผมงงว่าทำไมที่จีนเขาถึงฮิตกันขนาดนี้วะ
มันดังมาก จีนนี่ถึงขนาดมีหมีเนยปลอมอ่ะ
เออ พิสูจน์แล้วว่าดังจริงถึงจะมีของปลอม
ใช่
หมีมักกะลีน
อ่า เออ
หมีอะไรนะ
หมีมักกะลีน
หมีมาการีนเป็นเนย
เออหมีเบเกอรีน เนยเนยปลอม
อ๋อเป็นเนย
เนยปลอม
เอออ๋อเออว่ะมาการีนเนยปลอมใช่
ใช่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการ์ดที่ถูกลิขสิทธิ์นะ เขาซื้อลิขสิทธิ์ไปทำนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้เลยข้างในเป็นยังไงบ้างนะ เพราะมันเป็นภาษาจีน
เราดูหมีเนยแมวนมมันก่อนไหม
ได้
ป่ะแต่ว่า
แบบน่ารักน่ารักกันก่อน
หมีเนยเนี่ยบล็อกละแปดร้อยบาทนะครับร้านกาสเตอร์เขาเขาให้ราคานี้
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นส่งท้ายปีนะ โปรโมชั่นส่งท้ายปีแจ้งปรับราคากัน เรียกว่าตามนี้เลยคุณผู้ชม ถ้าจะอ่านหมดนี่คลิปนี้จะยาวประมาณหนัง Avenger Endgame เพราะฉะนั้น
อ่า
มีทั้งหน้าทั้งหลังเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกว่าลดลดหลายเซตนะ
อ่า
อ่ะ ดูอย่างนี้สไปเดอร์แมนนี่จาก สองหมื่นหกพันหกร้อย เหลือ สองหมื่นสามพันหกร้อย ลดไป สามพัน combo set Marvel Spidey นี่ลดไปอีก สามพัน เหมือนกัน ก็อันนี้ลด สามสี่ร้อย ก็ลดอ่ะ นะฮะคำว่าส่วนลดนี่แปลว่าลดแปลว่าคา ผมเรียนมาอ๋อโอเค
คนละรสคนละรส
ขอบคุณมากที่ช่วยเล่น
เออ อ่ะเฮ้ยบล็อกจีนเขาชอบทำแบบนี้ แบบแบบมีที่ขั้นอย่างเงี้ยบ่อยๆนะ
มีทั้งหมดกี่ซองครับ
สิบซอง
หมีหมีเนยนี่ลุ้นลุ้นตัวอะไรดีอะน้องปอ
โดยประมาณ ก็นี่ห้า
อ่ามันจะเป็น
โอ้ ไม่ลุ้นหมีเนยมั้ง
เป็นการ์ด
อุ้ยกี่ใบวะ
มีลายเซ็นหมีเนยไหม
ไม่มี
ห้า
เฮ้ย
ค่ะแต่เหมือนในหนึ่งบล็อกจะได้เป็นสติกเกอร์หมีเนยสองใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แต่ในฐานะ
ด้วย
สี่สิบห้าสิบหกสิบหกใบ
ที่เราเป็นประชาชนคนไทยโดยกำเนิดทำได้ไหมวะ ไปขอลายเซ็นหมีเนยได้ไหมตอน
เอาไปให้เซ็นเหรอ
meeting น้องอ่ะ หรือว่าเขาแค่ให้ถ่ายรูปไปเฉยวะ
น้อง น้องจับปากกาไงอ่ะ น้องจับปากกาได้ปะ
จับได้ดิเขายังถือกระป๋องกระเป๋าได้เลย
ถือกระเป๋ามันก็เป็นถ้ามือเป็นอย่างนี้มันก็แค่ห้อยอย่างนี้ไง แต่มันไม่มีนิ้วจับไอ้นี่ปะปากกาลองไปดู
เออเดี๋ยวรอเขาถอดเดี๋ยวเขาถอดชุดแล้วค่อยเซ็นเอา
เดี๋ยวลองไปดูเออ เดี๋ยวผมให้แฟนผมไปขอไอผมเป็นมัมหมี่
เออ อ่ะป่ะโอ้โหซองทำมาจากสารโคตรทรหดเอ็กหรือไงวะหนาชิบหายอุ้ยน่ารัก เป็นอย่างนี้ นี่ อู้
เออมันน่ารักว่ะ
บัตเตอร์เบร์นี่หนึ่งซองนี่ก็มีสี่ใบ แล้วการ์ดระดับไหนมันคือ rare มันไม่มีแบบ เอ อาร์ ยู อาร์ อะไรบอกอ่ะ
เออมันไม่ได้เขียนไว้อ่ะ
เออ
อันนี้ของผมอ่ะของผมหน้าปิดจะไม่เหมือนของไออิ๋ว นะของผมหน้าปิดจะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็ พอเปิดมาปุ๊บอ่ะในแนวตั้งนี่หุ้ยมี มันมีแบบเขียนเขียนอะไรยัวอะไรเบเกอรี่อะไรสักอย่าง
เฮ้ยไออาร์ตใบที่สองคือใบ rare สุดว่ะมึงเพราะว่าการ์ดมันหนา
หรอ เออว่ะแข็งโป๊กเลยอ่ะ
เห็นไหม texture การ์ดมันหนาบึกเลยอ่ะ
เออว่ะ
มันเหมือนการ์ดแข็งเลยอ่ะ
เออว่ะเออว่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหันข้างให้ดูเห็นนะ
มันจะมีแบบการ์ดเคลือบแล้วก็เป็นการ์ดกระดาษค่ะ
อ๋อ อย่างนี้เขาเรียกการ์ดเคลือบ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ไงมันมีข้างหลังเขียนว่า แอล จี อาร์ นี่ป่ะ อ้าวแล้วไอ้ แอล จี อาร์ นี่คืออะไรอ่ะนี่เนี่ย ของผมมี แอล จี อาร์
เออแต่ของผมไม่มี แอล จี อาร์
เอ้ยของผมแรกว่า
เออ
เออเป็นโคตรเง่าแรอันนี้เออ
เออ แอล จี อาร์ ย่อมาจากอะไร
สุดยอดจะแล
นี่ ลายสวยๆ ลายสวยๆฟึ้ง
เฮ้ยอันนี้น่ารักใบนี้สวยมาก เอ
อุ๊ย
อ
อันนี้ R ธรรมดา อ๋อ แรมันอยู่ข้างหลัง
เออว่ะ
อันนี้เป็นสมุดโน้ต
เอามาเขียนได้จริงๆนะอันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าใครจะใช้ใช้ได้นะ
เออ เผื่อไม่มีใครมีสมุดจดทุย
โอ้โหซื้อสมุดเถอะ
อะไรครับเนี่ย นี่ อ่าเนี่ย อันนี้ แอล เอส อาร์
อ๋อ
Legendary Super Rare
เออ
ส่วน แอล จี อาร์ ก็เป็น Legendary
Legendary God Rare
God เลยเหรอวะ
อ่า God Rare
ฟึง บัตเตอร์เบย์ บัตเตอร์เบย์
อ่ะของผมเป็นแนวตั้งว่ะนี่นี่นี่ เป็นหมีเนยน่ารักน่ารัก ฟืบ เฮ้ยใบนี้ใบนี้ดูเป็นมันเป็นแข็งๆอ่ะแต่มันธรรมดามากเลยอ่ะเนี้ยของผมเนี่ย H เอช อาร์ ก็คือฝ่าย Human Resource
ฝ่ายบุคคลอืม
อ่า Human Resource ฝ่ายบุคคลใช่ใช่ใช่
เวลาสมัครงาน
น้องเนยหลายอาชีพแล้วเลย
เฮ้ยอันนี้เป็นกระดาษว่ะ เฮ้ยเป็นกระดาษว่ะ
อันนี้เป็นสติกเกอร์ค่ะ
อ๋อสติกเกอร์
อ๋อ ที่น้องบอกว่าหนึ่งบล็อกมันจะได้สติกเกอร์สองใบ
ใช่ค่ะ
น่ารักอุ้ยสติกเกอร์เดี๋ยว
เอาไปติด
บีบีไม่ได้
เอาไปติดคงติดคอมติดโน้ตบุ๊กนะ
เออ น่ารักน่ารักน่ารักเออเออเออเจ๋งว่ะ
เออเออเออ ส่วนนี้ของผม โอ้ เอาจริงไม่น่าเชื่อว่าหมีเนยจะมาไกลขนาดนี้ พูดกี่ทีก็ก็งงเหมือนกัน
งงเหมือนกัน ตกใจ
ไปกันเลย
อ่าอันนี้น่าเป็นแรธรรมดา
อ่า ลายซ้ำอ่ะไม่รู้ คุ้นๆ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ยังไม่มีน้องที่แบบ
ฟิง
โอ้ยเนี่ยใบใบที่สามอะกูชอบใบที่สามมากนะมันสวย
ใช่ใช่ใช่มันสวยมาก เรามาดูระดับ rare ของน้องกันดีกว่า
อืม
คิว อาร์ Quality Rare แล้วก็อันนี้
Quality แล
เอสอาร์
เรื่อง
เอาจริงๆนะ การ์ดที่เกิดเป็นจีนผลิตนี่มันจะแบบมันจะมี rare แบบ
ประหลาดประหลาดอ่ะ
rare
มีหลายแรง
เออ
ปลาล่ำปลาเหลือประหลาดไปหมด
ใช่ ประหลาดแลหุยหุยของผมใบนี้สวยว่ะใบนี้น่ารักใบนี้น่ารักสวยเชียว นะอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะน้องทำขนมเฮ้ยทำไมใบที่สองผมมันมันถึงเป็นน้องทำขนมธรรมดาวะ คิว อาร์ อ๋อเอาว่า คิว อาร์ เนี่ยน่าจะเป็น rare ธรรมดาหรือเปล่า
อ่า
อ่าก็อันนี้ไม่มีอะไรเฮ้ย
ไม่มึงมึงไม่มีการ์ด common เลยเหรอมึง rare ทุกอันเลยเหรอ
เฮ้ยของของผมมันเป็น standee ว่ะใบเนี้ย
ฮะ
เนี่ยเป็น standee เห็นนะมันมีรูเห็นนะ
อ๋อเออว่า
เนี่ยเป็น standee มีรูตั้งได้ตรงเนี้ยปุปุ
บอกเราใบนี้แหละ
อ๋อนี่ไง art คือมันเขาเขา
มันปุปุมา
die-cut มาคือคุณสามารถแกะออกได้อ๋อเหรอเฮ้ยอันนี้ดี
ใช่
ใช่อ่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อันนี้ดีจริงอันนี้ดีจริง
เป็นมินิน้องหมีเนย
เอ้ย
หุยอันนี้ดี
เออเป็นระดับ Z rare
เหรอ
ซู rare ก็คือ rare ระดับสวนสัตว์อ๋อ
zero rare
zero rare ก็คือศูนย์มูลค่าเป็นศูนย์
ศูนย์ ครับหุยแต่อันนี้ดีจริงว่ะอันนี้ดีจริงชอบชอบชอบ
เพราะมันไม่ได้เป็นการ์ดเออ เนี่ยมีทั้งสติกเกอร์ทั้ง standee เลยนะ
เหลือเชื่อนะว่าเขาทำ standee มาอ่ะมาดูของผมอันนี้เหมือนจะลายซ้ำนะฮะแต่ช่างมันใบแรกเป็นใบกือ
เออ สายนี้มันตัด
ฟิงอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ยัว อะไรวะ
Your battery best friend
อ๋อโอ้แม่งไม่ผมอยู่ข้างๆผมอ่านไม่ออก
เออ
ดูข้างหลังสิ
อุ้ยน่ารัก
นี่ของดีมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
เออ หวานแหววหวานแหววเลย
หูหวานเจี๊ยบเลย
เออเนี่ยก็เหมาะกับมึงแล้ว
เบาหวานจะขึ้นตาเออสีชมพูโอ้
มึง pink hand ไง มึง pink hand ไง
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยแม้แต่การ์ดกูก็เอาเลยเนี่ย
เออ ใช่ถ้าการมีสีชมพูก็คือมึงก็จะเปิดได้
สวยมากอ่าอันนี้ เอส เอส อาร์ ว่ะ
เฮ้ย
ใบนี้ เอส เอส อาร์ ข้างหลังมันแบบนี้ กินเบอร์เกอร์ไม่ไรนม
เออ
นี่ เฟี้ยวเฟี้ยว
อ่ะเป็นหน้าเป็นหน้าปุ๊บอ่ะแล้วก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ แนวตั้งนี่ไหนขอดูดิเป็นเป็นกระดาษแข็งแล้วอะ เป็น แอล จี อาร์ อีกแล้ว Legendary God Rare อันนี้
โอ้
โอ้แข็งโป๊กเลย
ใบนี้มันทำ
อ่ะแล้วก็เป็นการ์ดธรรมดาที่เหลือนะครับ
เลียนแบบโพลารอยด์ค่ะ เป็นฟิล์มโพลารอยด์เลียนแบบ
อ๋อโอเคมาดูต่ออันนี้หน้านี้ซ้ำๆฟิง อันนี้เป็น แอล เอส อาร์
อ่า Legendary
Super Rare
Super Rare
แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเหมือนบางบางตัวเหมือนเป็นลายกล่องสุ่มเหมือนกันนะ
เออจริงเออว่ะ
คุ้นๆนะใช่ไหม
เออว่ะเออว่ะเออว่ะ
นี่
เออว่ะไอ้ใบนี้อันนี้ใช่ ถ้าจำไม่ผิดใบใบหลังสุดนะใช่
ใช่ ไอเบอร์เกอร์เมื่อกี้นี่ก็ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออ อ่านี่ผมอุ้ยอันเนี้ยมันนูนนะทุกคน รูปแล้วมันนูนนะใบแรกเนี่ย นะผมขอดูหน่อยเออมันนูนว่ะ เอส พี ว่ะ Special
เฮ้ย
ใบใน เอส พี
อ๋อมันมี texture มันมีความนูนเหรอ
นูนใช่มันนูนเนี่ยรูปๆได้มันจะนูนๆเนี่ยเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่พอดีราศีกูพอดีเลย
ไลบรา
เออราศีตุลพอดี สุดยอดนี่ อันนี้ก็เป็นการธรรมดาครับแข็งๆโป๊กๆก็เป็น
เอช อาร์ ฝ่ายบุคคลอีกแล้ว
อ่าไฟบุคคลอีกแล้วอ่านี่ไฟบุคคล
เนี่ยสับปะรดเนี่ย
เออน่าจะเป็นลายกล่องสุ่มอันนี้ก็น่าจะกล่องสุ่มถ้าจำไม่ผิด
เออ
นะเออกล่องสุ่ม เอสอาร์
อ่า
เนี่ย เอส เอส อาร์ หมดยัง
นี่
ยัง อ่าเดี๋ยวตรงนี้อ่ะ
ฟึงอุ้ยอันนี้เหมือนซ้ำเลย หุยอยากได้ standee อีกอ่ะมันมีอันเดียวเองเหรอ
ทั้งบล็อกน่าจะมีอันเดียวละมั้ง
เฮ้ยอ๋อแต่เราขาดสติกเกอร์อีกอันหนึ่งเพื่อน
อ่ะใช่ซึ่งสติกเกอร์อยู่ที่กูแน่นอน ไม่ต้องห่วง
มาหมดแล้วเหรอ
มีอีกมีอีกนี่นี่นี่ เฮ้ยนี่ไงเอ้ยอันนี้ใช่ป่าวะเอาไม่ใช่นี่แข็งโป๊กเลย อันนี้เป็น Legendary Super Rare แล้วนะครับแต่มันเป็น feel แบบกระดาษกระดาษหน่อยๆ เออแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรครับเอ้ยนี่ไงสติกเกอร์
สติกเกอร์อย่างนี้
อ้าวมาแล้ว
สติกเกอร์นะครับนี
โอ้อะไรน่ารัก
่ Little Joy
สีลุง
ครบแล้ว
เออน่ารักว่า ลายน่ารักมากนะครับทุกคนเออเจ๋ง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  เฮ้ยลายน่ารักว่ะ
มา ฟึง ฟึง จริงๆใบที่สองจะเป็นรูปแบบน้องหมีเนยแบบเนี้ยที่ไม่ใช่ artwork เยอะมาก นี่ และอันนี้ก็เหมือนเป็นแบบเป็นลายกล่องสุ่มป่ะ
เออลายกล่องสุ่มเยอะลายกล่องสุ่มเยอะ
เอ้ย บอกเลยว่าฟินถูกใจมัมหมี่แน่นอน
ใช่อ่ะไอ้นี่ผมเอาแนวแนวตั้งไปเลยนะ อ่ะอันนี้เป็นหันข้าง แล้วก็อันนี้เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ นูนนิดหน่อย อันนี้นูนนิดหน่อย texture นูนนิดหน่อยครับสวยสวยใบนี้สวย เออว่ะ อ่ะแล้วก็กล่องสุ่ม ทำไมใบสุดท้ายมันจะชอบเป็นลายกล่องสุ่มไม่รู้
เฮ้ยอันนี้ texture ใบที่สองแปลกๆมากเลยอ่ะ
มันมี rare กี่ระดับวะเนี่ย
เยอะมากอ่ะ อ่ะใบธรรมดานี่ นี่ และ นี่ Your Buttery Best Friend
อ่ะนี่เปิดเลย
ซองสุดท้ายแล้วเหรอ
โซนท้ายแล้ว
ซองสุดท้ายแล้วครับ
น่าจะเป็นของดีเหมือนกัน
ของดีจะมาใหม่อุ๊ยอุ๊ยฟอย ฟอยฟอย
เออฟอยว่าฟุ้งฟิ้งเลยฟุ้งฟิ้งเลย
มาดูความ rare ดีฝ่า แอล จี อาร์
อ่า Legendary God Rare
ถูกต้อง
ระดับ God แล้วเรา God Rare หลายใบมาก
ใช่ God แม่งออกมาจนไม่มี common อ่ะคุณ common หาง่ายหายากสุดแล้วในเนี้ย มีแต่แบบ rare ๆนี่ครับ
เหมือนเหมือนพวกเป็นอาหารจะเป็น
ก็
เอส เอส อาร์ นะ
ใช่
เนาะฮะอาหาร
เนี่ย
เอส เอสอาร์
ไอพวกไอพวกที่เป็นแบบเป็นรูปในมือถือแบบเนี้ย
อืม
ก็จะเป็น เอส เอส อาร์ นะครับก็บล็อกหนึ่งเนี่ยก็จะมีสิบหกซองแปดร้อยบาทนะครับ
ใช่ครับ เออ อ่าซองละสี่ใบ
ใช่ก็ตก ซองละห้าสิบ
เออ
อืมห้าสิบบาทเท่านั้นแต่ว่ามีมีขายปลีกไหมครับที่นี่หรือว่ามีเฉพาะบล็อกอย่างเดียวอ๋อแต่ถ้าเกิดเป็นซองเนี่ยเขาจะขายซองละหกสิบนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากประหยัดยกบล็อกเถิดครับ
ประมาณนั้น อ่า อ่า ใช
ถ้าเกิดบอกว่ามาจากภาคีสะพานเหล็กเนี่ย
่ อ่า
น้องก็จะบอกอ๋อเหรอคะ
แค่นั้นไม่ได้มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรใช่ ขอบขอบคุณที่บอก น้องก็จะพูดประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไร คุณคาคาวาวเนี่ย สี่พันสองร้อย บาทเนี่ยมันต้องมีอะไรที่เราดูแล้วแบบตามันต้องระเบิด
เออ เขาบอกว่ามันมี one of one เว้ย ลุ้น one of one ได้
มีการ์ด one of one ด้วย
ใช่เขาบอกมี one of one แบบขาวดำมีขาวกับดำ
คืออะไรฮะ
เป็น one of one เป็นสี black กับสี white
เออ
แค่สี
อ๋อ
สีขาวแพงกว่า
เฮ้ยปกติมันต้องสีดำดิ
เออ
มันต้องแบบ
แต่นี้มีสองสี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวในนี้มันมีสองใบขาวใบดำใบ
เฮ้ย one of one เนี่ยในตลาดราคาแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ โอ้โหไม่รู้เหมือนกันค่ะการ์ดมันเพิ่งออก
แล้วแต่แล้วแต่ character ด้วยค่ะ
อ่ะถ้าผมเป็นแฮร์รี่เลยอะ
อ่ะอย่างเช่น เออแฮร์รี่
ดัมเบิลดอร์เงี้ยอะ
มีโตโหด อาจจะแบบ
ถึงถึง
หมื่นหมื่นบวก
ถึงหมื่นใช่ไหมหมื่นบวกบวก
หลักหมื่น
ได้แน่ๆอิ๋วกูบอกเลยบล็อกเนี้ยเรารวยละ
อืมธรรมดา
เออ
มันต้องได้อยู่แล้ว ถ้าได้ว่าแฮโรแฮร์รี่นี่เลิกถ่ายเลยนะแล้วไปกินบุฟเฟ่เลย
เปิด เปิดมาเป็นเปิดมาเป็นเอด็อบบี้อ่ะ
วาย เฮ้ยเดี๋ยวก็เอา one of one
หนึ่งหนึ่งเนี้ย
อะไรก็ได้
เออ
เอาละครับคุณผู้ชมก่อนจะไปดูการ์ด Harry Potter แบบเดือดๆนะครับขอเบรกโฆษณานิดเดียวกับ Advice นะครับสปอนเซอร์ใจดีของเราที่มีสินค้า ไอ ที และสมาร์ทโฟนให้คุณเลือกช้อปปิ้งมากมายเลยทีเดียว นอกจากนี้โค้ดส่วนลดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนี่ยก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณประหยัดเพราะกรอกปุ๊บลดปั๊บโอ้โห ประหยัดสุดๆไปเลย ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนก็มีนะ เพราะว่าเขาคือ Advice ศูนย์รวมสมาร์ทโฟน ไอ ที จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว ว้าว ถูกมาก
กู
ทั้งหมดอ่ะแพ็คหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าการ์ดนะครับก็คือมีห้าใบ
อ่า ครับผม อ่า
แล้วบล็อกหนึ่งก็จะมีทั้งหมดสิบ
สิบซองปะ
สิบซอง
อืม
แมน
แต่การ์ดซองมันดูหนานะห้าใบเป็นห้าใบที่หนามาก
ห้าสิบใบในนี้พ่อหนุ่ม ซองที่หนึ่งอุ้ย
อุ้ยสวยอุ้ยสวยจังอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ศาสตร์ศาสตราจารย์อะไรนะ
อันไหน Professor X
เนี่ย ไม่ใช่ ไอ ชื่ออะไรวะ ที่มันมาเป็นผอแทน
มักกอนนาเกาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มันเป็นเป็นผอแทนดัมเบิลดอร์หนึ่งภาคเรียนอะ
ดูข้างหลังดิมีชื่อปะ
เบียทิกอะไรสักปะสักอย่างปะ
ไม่ใช่เบลลาทิก
ไม่มีชื่อ
ไม่มี
อ๋อไม่มีเป็นซีนเหรอ
ด้วย เออ
เป็นซีนเป็นซีนอ่ะอันนี้ก็เป็นซีนตอนนี้ตอนนี้ตอนอะไรภาคอะไรภาคีนกฟินิกซ์เหรอ
ใช่ถูกวะ
ใช่ป่ะ
เออใช่มั้ง ตอนที่มันไปสำรวจอะไรวะ ลืมว่ะ
อ่ะใบต่อไป
ใช่ไม่ได้ดูนานอ่ะ
อ๋อนี่ไงโดโลเลสอัมบริด
เออ
เนี่ย มีชื่อมีชื่อ และใบสุดท้ายครับ อะไรอะโรมิลดาเวน ไม่รู้จักอะ
ไม่รู้จัก
เขาคือใคร
น่าจะตัวประกอบสักคนหนึ่งหรือตัวสำคัญ
เฮ้ยยังยังไม่ใบสุดท้ายยังมีอีก
เอามีอีกเหรอ
ฟึงอ้าวหลอดหลอด หลอดโวลเดอมอร์มาเลย
เอามารอเอามารอ
เออหูอันนี้จำไม่ได้เลย
ใครวะ เออ
อ๋อนี่สเนปตอนเด็ก
เหรอนี่สเนปเด็กเหรอ
อ๋อนี่นี่ก็แสดงว่าเป็นแม่แฮร์รี่อะดิอ๋อเหรอ
โอ
โอ้
โอ้แฟน้ฉันแฟนฉัน
อดีต
จิตใจตรงกันนะว่าตะดึงดึงดึงผูกพันรักใหม่
ตัดเชือกไหม ตัดหนังยาง
อ้าวซีนต่อไป
นี่ไงมึงเอาวอลเดอมอร์ไป
ไอ้ วอลเดอมอร์ไปเลย
เออ
ไปกันต่อ นี่ไง
อุ้ยนี่สเนปมาว่ะ
อุ้ยคิดถึงเหมือนกันนะนักแสดงเขาเสียไปแล้ว
เออ เออโอ้ยแล้วมึงได้ใบนี้ใบทองด้วยนะ
เออว่ะ
มันสีทองทองอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันดูสวยว่ะ
อยากรู้ว่าใบแรสุดมันอยู่อันไหน อันนี้
เกกอรี่โกยอ่า
เกโกรี่กอยจินนี่
นี่ไงเวสลี่มาละหนึ่ง
มาแล้วนางเอก
เออ มาละ เอ้ย
ไงอ่ะ
<laughs>
เห็นเขาบอกว่าซองนี้ของมันดีไอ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 นี่ใช่ไอนี่ป่ะไอมนุษย์หมาป่าใช่ป่ะวะใช่ไหม
เออ เออ คนเนี้ยใช่ไหม
ลู
เพื่อนซีเรียส
เออเพื่อนสิลูปินศาสตราจารย์ลูปิน
เออ
ต้องลึกชาติพอสมควรศาสตราจารย์ลูปินไปดูกันต่อ
เออ
อุ้ย
หุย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 
อันนี้ใครครับเนี่ยจำได้ปะจำได้ปะ
น่าจะพ่อพ่อมัลฟอยป่ะคะ
พ่อเดโก้เหรอ
เออเออเออหน้าเหมือนกัน หน้าเหมือนกันจริง
อ๋อเหรอ
หน้าเหมือนว่ะ เออ หน้าเหมือนว่ะ
เออว่ะ
เออ เขาแค่นักแสดงมาดีเขาแค่นักแสดงมาดี
เอาถุงเท้าไปเฮ้ยต่อยไดคัตไอ้หนุ่ม
ใช
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
่ไฮไลท์ว่ะ เนี่ยหน้ามันแหว่งแหว่งอ่ะ เฮ้ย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 
เฮ้ยออกมาเป็นออกมาเป็น
วินเทจได้ค่ะ
ใครใคร
ใครครับเนี่ย
มาคัสฟลิน
อยู่ภาคไหนอะ
ได้คัดทั้งที
ได้ค่ะทันทีแต่ตัวคุณใครวะ
โอ้ยกู กูหัวจะปวดเลย
ใครวะ
ใครเนี่ย
มาคัตฟิน
ใครอ่ะ กูเพิ่งเคยได้ยินชื่อครั้งแรกเนี่ย
เอาเป็นว่าขอบคุณมากแต่แต่กูไม่ดีใจหรอกนะ
ไฮไลท์ปะล่ะ
ใครใคร
พระเจ้าช่วยอ่านี่อาจารย์ปีเตอร์เพติกู
อ่า อาจารย์สปีดเฟื่อง
ไอ้นี่มันหางหนอนนี่
ใช่เหรอ ไหน
ใช่ป่ะปีเตอร์เพติกรูมันคือหางหนอน
อ๋อ
ตัวตัวตัว
เก็บก้านเขียวแต่ใครวะ
อ่ะ ต่อไปครับ
ไอเซมัสฟินิกัน
ใคร
อ่าเป็นตัวเด่นเหมือนกันบ้านไอเนี่ยกริฟฟินดอร์
อ่าโอเคโอเคโอเค
เคยได้ยินชื่อมันบ่อย
โอเค
นี่ตอนนี้กำลังน่าจะตามหาฮอคครักอยู่
อ่า เริ่ม เริ่มโตละ เริ่มโตละเริ่มภาคหลังๆเฮ้ย
เฮ้ยใบไอ้อันนี้ก็มี die-cut อีกแล้วมึง
ได้อีกแล้วเหรอ
อันนี้ก็มี die-cut อีกแล้ว
กำลังบีบ
นี่ กูบอกให้มึงพูดไงแฮร์รี่ มึงพูดออกมา
แกไม่มีสิทธิ์พูดเนาะ
แฮร์รี่บอกมึงจะพูดได้ไงมึงบีบปากกูอยู่ไปดู die-cut ดีกว่าแม่งไร้สาระเหลือเกิน die-cut นะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยไดไม่เหมือนกันด้วยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอัลบัสดัมเบิลดอร์
ใช่ดับเบิลดอ เออได้ตัวแบบเนี้ย
เออ
ค่อยดีใจหน่อย
ใช่อันนี้กูดีใจอยู่
โอ้โห
แต่ไอ้เมื่อกี้นี้มึงใคร
ใคร
อุ้ยถือว่าดี
หุ้ยสวย
อัลบัสดัมเบิลดอร์นะครับแล้วก็บิล
เวสลี่เวสลี่อ่าอ่าเรามาสองคนแล้วนะ
เวสลีย์ ใช่
ตระกูลนี้มาสองคนละ
ตระกูลวีสลีย์ และ นี่ไงโดโรเลสอัมบริด
อ่า
มาฮะ ตอนนี้กำลัง
กองทัพศาสตร์มืดเลยนี้
ถูกต้อง
มันโคตรชอบเลยนะ
เรียกข้าว่าอีกา
อะไรแบบเนี้ย โอ้โห วัยรุ่นเลย
นี่ใครวะอัมบริดปะเนี่ย
น่าจะน่าจะเจ๊น่าเจ๊อัมบิด หุ้ยสีทอง
ไอ้อันนี้ซีนสีทอง
นกกระยางนกกระยาง นกกระยางนกกระยาง
อ่า กำลังกั้นไอ้เนี่ย กันไอ้เนี่ยผู้เสพความตายปะ
เออใช่
ดูข้างหลังเลยสิอยากเห็น
มีซีนว่าไม่มีเขาจะไม่ได้อธิบายซีนหรืออะไรเนาะ
แล้วก็ไม่ได้อธิบายด้วยว่าเป็นแรระดับไหนระดับใดนะครับนี่ป่ะอันนี้บันนี่คือริ้วล้อปะเนี่ย
ใช่ครับ เออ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 ไอ้นี่มั้ง
เนี่ยวินเซนต์แครปเนี่ย
น่าจะใช่น่าจะใช่ไอ้นี่แหละมีมีมี
เออเนี่ย ตบแม่งเลยมาฟอยตบแม่งเลย
ไม่ใส่ลูกช่างยุอ่ะ
เออ แล้วก็นี
อุ้ยเฮอร์ไมโอนี่่ ไง
อันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้ป่ะ
กำลังแข่งอันนี้ไง
แข่งไอ้ไอ้ถ้วยอัคนีป่ะ
แข่ง เออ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 
เดิมเดิมสแตรงป่ะวะ
ไม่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 ใช่
ไม่ใช่เหรอ
แข่งสนิชอะค่ะลูก
ไม่ใช่
อ๋อส
สนิช
เออควิดดิชควิดดิช
นิช อ๋อ นึกว่าแข่งแบบ ไอ้ไตกีฬาประจำ
แต่ไม่รู้อันนี้ถ้วยอะไรแล้วอ่ะไม่ใช่
จตุรมิตรกูนึกว่าจตุรมิตร
สามัคคีตีกันแหลกอะนะ
นี่ อันนี้อะไรเขาเนี่ยเหมือนมาจากซีนในมาเวลยังไงก็ไม่รู้สตีฟโรเจอร์
เออเฮ้ยไม่ใช่
ใบที่สามนี่แหละของดี
สีทองว่ะสีทองอีกแล้ว
อ่าแต่อันนี้ซีนซ้ำนะอันนี้ซีนซ้ำเฮ้ยไอไอใบรันเราไม่ได้เลยเหรอเอ้าอย่างนี้ก็มี
เหมือนต่อๆกันเลยเออ สีทอง นั่นดิ
character เลยเนี่ย หน้าเหมือนไอ้กันดั้มหมายโน้ตเหมือนกันนะ
เออเหมือนเป๊ะเลย ไทยเดียวกัน
นี่ วันที่จดหมายมาส่ง
อ่าแรกๆเลยแรกๆเลย
เอาละ คุณได้รับโอกาสในการเรียนในฮอกวอตส์นะจ๊ะ
อันนี้ไงมาฟอยมาละ
มาฟอยกูจะฟ้องพ่อกู
ร้องไห้หาพ่ออันนี้ร้องไห้หาพ่อจริงๆ
<laughs> แล้วก็ นี่
<laughs> มันยังไม่
เดี๋ยวก่อน
ได้ไปเลย
มิสเตอร์มิสซิสมิสซิสมิสนอริสแมวของมักกอนกันปะ
มิสนอริส
หรือว่าแมวของไอ้พันโลงอีกแล้ว
ไม่ใช่ของพันโลงแต่ของใครวะแต่ไม่ใช่ของพันโลงนี่
เฮอร์ไมโอนี่เหรอ
เออแมวใครวะ ข้างหลังเขาไม่ได้เขียน
หรือแมวพานโลงก็พานโลงมันชอบถือแมว
เออมันมีมันมีมันมีอาจจะเป็นแมวพันโลงก็ได้หรือสวยถ้าถ้าแมวพันโลงนี่ไอ้นี่ก็หมาแฮกิด
ใช่ป่าวะ เออจำไม่ได้วะ อามาใคร
ถ้างั้นอ่ะ
ใช่หรอ
เออ
นี่เอามังกรไป
อ่ามังกรนะครับ Hungarian
ฮอนเทล
Horntail นะ
เฮ้ยมังกรเท่ว่ะ
Hungarian หางหนาม
มึงก็แปลซะตรง นี่ไง อันนี้อันนี้มาฟอย
นาซิซ่ามาฟอยนี่แม่
แม่แม่
แม่เดโก้พ่อกับลูกพ่อกับลูก เบอร์สามจะดีสุดอุ้ยนี่ไง
เฮ้ย
แวมไพร์ทไวไลท์ พระเจ้าช่วย
ข้ามหมา
เอ็ดเวิร์ดคัลเลน
ข้ามเรื่อง ข้ามเรื่องข้ามเรื่องเหรอ
ฟืบ
เซดดิกเซดดิก มิสอันนี้เอ้ยคนคนทำไม้เท้า
นี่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 พันโลงเนี่ยพันโลง
ไม้เท้าไงมิสเตอร์โอลิเวนเดอร์ฮะ
เอาเหรอไม่ใช่พันโลงเหรอ
คนทำไม้เท้าคนทำไม้เท้า
พระเจ้าช่วยคุณนึกว่าพันโลง
เออที่ที่มันมีมีร้านขายคาถา
และต่อไปใบสุดท้าย ใครวะ
ใครอะแบ็กช็อต บาทิลดาแบ็กช็อต
โอ้จำ เออจำไม่ได้ว่ะ
เออ
ไม่รู้บ้านไหนด้วยเนี่ย
อ่ะ ซองลองสุดท้าย
อ่ะสองลองโล
อ่า
ฟืบเป็นซีนเป็นซีน อุ้ย อันนี้อันนี้สอนอะไรอ่ะฟิตวิกอ่ะ
ศาสตราจารย์
ฟิตวิกฟิตวิกสอนอะไรวะไม่ใช่ดูดวง
สอน ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปรุงยาก็ไม่ใช่
ใช่สอนสัตว์ปะวะ สอนเกี่ยวกับสัตว์ปะวะซูซูลูจิตอะ
ไม่รู้ ไม่รู้ อ๋อเหมือนไอ้นี่เหรอเหมือนเหมือนไอ้ศาสตร์ของไอ้นี่เหรอไอ้อะไรวะ
หรือเปล่า กูกูเรียกซัมมอนอะ
เออ อันนี้ไข่วะเนี่ย โอลิม แม็กซิม
อ่ะไม่รู้จักละ
ครับไปดูคนสุดท้ายกัน
นี่ไงเอาเออ
บักบีกบักบีก
เอานกไป
ใบลันนี่ ยังไม่ออกเลยแม้แต่อันเดียว
อันนี้แหละ กูว่าอันนี้แหละ
ปึ้ง อันนี้ถ้วยอัคนีปะ
ใช่ ไป let's go
บุ้ยใบนี้โอ้มาจริง
ด็อบบี้ ด็อบบี้ด็อบบี้อยากได้ถุงเท้า
ดอบบี้ ขอถุงเท้าหน่อย
ด็อบบี้อยากได้ถุงเท้าอุ้ย
ดอบบี้
โอ้โหไม่ขอบแดงนี่ไงแฮร์รี่พ่อเธอ
เฮ้ย ในที่สุดเฮ้ย เราขาดรอนว่ะ
ใช่เราไม่มีรอน
รอนมา อ้าวเฮ้ยของจริง
ไง ไง
เฮ้ย ยังได้
เราอยากได้รอนเราก็ได้
ครับ
เฮ้ยเพราะงั้นสามตัวเจ้าปัญหาเราก็ครบแล้วถูกป่ะ
ใช่
สามคนเจ้าปัญหาเราครบพอดีนี่ไง
นี่ไง
มาครบแก๊ง
เอ้ ยเนี่ย ตั้งใส่แฟ้มไว้ข้างหน้าสวยๆเลย
เอออยากเอาพระเจ้าช่วย
เออเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
สุดยอดแต่ว่าน่าเสียดายมากที่ เราไม่ได้ใบ
เราไม่ได้ใบรันเลย
ไม่ได้ใบรันเลย
เออแต่เรา
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
อ้าวเหรอ
ฮะ
ใช่ ครบครบการันตีเลย
ครบสี่ใบลานเลย
เอ้า
อ้าวเราเรารันตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่าน
เดี๋ยวก่อนนะ
มันต้องพีคดูค่ะ มีมีได้อ่ะสเนปรันด้วย
หุยสเนปรันด้วยมึง
อุ้ย
เฮ้ยสเนปรันเหรอ
เราได้สเนปใบรันอ๋อนี่ไง
รันเท่าไหร่
มันจะอยู่ข้างหลังค่ะ
สองหนึ่งเจ็ดทับหกร้อยหกสิบแปด
โหรันเยอะแต่เป็นตัวสำคัญ
ใช่ถือว่า
อัน
ถือว่าดี
ดี
นี้ อันนี้ก็ไปรันค่ะ น่าจะเป็นเหมือนตั๋ว
อ่ะโดโลเลสอัมบริดก็เป็นใบรัน อันนี้หกร้อยยี่สิบห้า
เออเออนี่เหมือนตั๋วรถไฟเลยว่ะ
มันจะมีใบตั๋วรถไฟกับตั๋วเป็นบัตรนักเรียนด้วย
อ๋อเหรอ
อ๋
ใช่ค่ะ
อ่ะ
อ
แต่คัดได้เป็นสองอัน
อันนี้ไดคัตไดคัต
ครับ
ใช่
อ๋อแบบเราได้รันไปแล้วแต่ว่ารันไม่ได้ต่ำมากรันหกร้อยกว่า
อ่า ใช่ ก็ถือว่าเยอะ
ส่วนส่วนไดคัทเนี่ยอันนี้ดี
อ่า
ส่วนนี้นี่มึงเป็นใคร
กรอบอุตส่าห์สวยนะ
ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ
ครับ เออกรอบทองสวยเลย
เออ แม่งแล้วแม่งดีกว่าดัมเบิลดอร์อ่ะเกรดแม่งดีกว่าดัมเบิลดอร์แต่มึงเป็นใคร
ใช่ ฟลินต์ออกมาตอนไหน
ใครครับเนี่ย
บอกด้วย
ก็ลองมาเปิดกันได้นะครับกับ
เออสนุกสนุก
Harry Potter นะครับจากคาคาวาวนะครับมีทั้งหมดสิบแพ็คนะครับได้ทั้งหมดห้าสิบใบนะจ๊ะราคาก็
อ่า ถูกต้อง
สี่พันสองร้อย
สี่พันสองร้อยบาท
นะครับเท่านั้น
อืม
ก็ลองมาเปิดกันได้ขำๆจริง
เออเอาใบรันมาเอาใครได้แฮร์ลงแฮร์รี่ ใบ รัน
วันออฟวันแฮร์รี่อาจจะยังมีอยู่
เอ
เอ
อ one of one อาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้
อ จริง
หรือ one of one สเนปอะไรเงี้ย
อุ้ยแต่คิดถึงจังเลยอ่ะคิดถึงสเนปจัง
เออ
ตลอดไปเลยนะแฮร์รี่นะ ยังเปิดการ์ดกันอยู่อีกเหรอตลอดไปเลยหนุ่ม
แล้ว
ยังไงก็ฝากร้าน
always
The Caster ไว้ด้วยนะครับชั้นห้า Mega Plaza นะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดแวะเวียนมาก็มีการ์ดหลากหลายประเภทเลยนะครับทั้ง
อืม อ่าการ์ดบงการ์ดบอลการ์ดกีฬามีหมด
ทั้งแบบแพงแบบถูก ถ้าเกิดคุณชื่นชอบนะฮะ
อืม
อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็รอมากันได้
ครับ
คุณจะได้บรรยากาศขำๆแบบนี้แหละ